และวันนี้ครับไต่เชือกเก็นชิน
เร็ว
อุ้ย stamina หมด
วิ่งมาเร็ว โอ๊ย ฉี่ ๆ ว่ะ
โย่
ยังไงอะ
เออสั่น
มาแล้ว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 เฮ้ยเสียวอะเสียว
เออ เออเอ้ยเจอแล้วกล้องสองเจอพี่โต้งแล้วกล้องสองพี่โต้งแล้ว
โอ้เสียว stamina หมด
สั่นเชือกสั่นเชือก
ถ้าอยากเติมเกม เรามีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ CODASHOP ร้านเติมเกมที่ใหญ่ที่สุด สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สามารถชำระได้หลายช่องทาง อย่าลืมนะครับ เติมไวทันใจต้องที่ CODASHOP กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับ และวันนี้ครับไต่เชือกเก็นชิน เดี๋ยวเราจะมาแข่งไต่เชือกนะครับมาดูกันดีกว่าว่าใครจะร่วงใครจะไม่ร่วงนะฮะ และวันนี้ครับเราอยู่กับแขกรับเชิญนั่นก็คือ คุณแม็กจากช่อง เอ็ม จี Space สวัสดีคุณแม็กด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
และวันนี้ครับเรายังอยู่กับน้องเนทจากเพจ Neszie Gaming แล้วก็เต้จากช่อง DODOCO Fam สวัสดีทั้งสองคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ วีวี
โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาแข่งไต่เชือก ต้องมาดูกันแหละว่าใครเนี่ยจะได้คะแนนเยอะสุดนะฮะ แล้วบอกเลยนะว่าคอนเทนต์เนี้ย คลิปเนี้ยผมจะไม่ใช่ลำดับสุดท้ายแน่นอน เออ ผมมั่นใจว่ายังไงผมก็ต้องรอดนะฮะ เดี๋ยวมาถามอาแขกรับเชิญก่อนดีกว่าฮะ แม็กคิดว่าแม็กคิดว่าวันนี้แม็กจะชนะไหมฮะกับคลิปนี้ครับ
อืมเรียกได้เลยว่าซ้อมมาเยอะอัตราชนะเนี่ยแทบจะ
เฮ้ย
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยยิ่งกว่าเรทกาชาซะอีก
เออ อาถาม Neszie Gaming บ้าง คิดว่ารอบนี้จะชนะหรือเปล่าคลิปนี้
อา ดิฉันพึ่งดวงค่ะ ขอมูเตลูรอบหนึ่ง
โอเค
ภาวนาจิตภาวันตาใจ ขอให้ชนะนะคะ
อ่ะโอเค แล้วมาอีกคนครับ คนนี้ที่ยังไม่เคยชนะในการร่วมงานสักทีเลย <laughs> คิดว่ารอบนี้จะชนะไหมฮะ เต้
ก็ก็คิดว่าคงไม่ละอย่างนั้นอะ <laughs> ชนะใจคนดูก็พอแล้วเออ
โอเค เออเออ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เราจะแข่งกันทั้งหมดสามรอบนะครับผม เดี๋ยวอธิบายกติกาเพิ่มเติมนะฮะ ก็คือสามารถวิ่งเหยาะๆหรือวิ่งแดชก็ได้นะครับผม ไปให้ถึงตรงนู้นเลย teleport ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมฮะ
โอ้โ
อ่า
อื
ห
ม
ห้ามตกนะครับผม ถ้า stamina หมดก็เปลี่ยนเป็นวิ่งเหยาะๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ บริหารสตา
แล้วถ้า
อืม
แล้วถ้าตกอ่ะ
ถ้าตกก็คือเรียบร้อยครับ คุณเสียคะแนนไปเลยนะฮะ ใน
อ้าวแล้วไม่มีวัดจากระยะทางอะไรอย่างงี้ไม่มีเหรอ
อ๋อ ไม่มี
อุ้ย
<laughs>
A few moments later.
สาม สอง หนึ่ง let's go คนแรกไปเลย อุ้ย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 เขาจะร่วงไหม
ไปแล้วไปแล้วเออเออจะลวงแล้วเออจะลวงแล้วจะลวงแล้วโอ้
เขาจะร่วงไหมเขาจะร่วงไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่นะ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 
อุ้ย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 เขาไม่ร่วงเลยอะ
เออเอ้ยเอ้ยอย่าทักสิเอ้ยเสียวอ่ะอ้าไม่ไหวแล้ว
โอ้ยร่วงไหมอะมันไม่เห็นแล้วกล้องไม่เห็นแล้ว คือคือเราไม่เห็นเมื่อกี้นะคะว่ามันว่ามันไปปลายมันแบบมันลิบหลี่มากไม่ร่วงจริงใช่ไหมอ่าไม่
เออ ไม่ร่วงค่ะผมอัดหน้าจอไว้ด้วยเดี๋ยวส่งให้เลย
อ่าไม่ร่วง โอเคได้เลยได้เลยแปลว่าเต้นะฮะหรือว่าเล่นเป็น Klee เนี่ย
อ่าพี่โต้งพี่โต้งไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมอัดหน้าจอฝั่งนี้ไว้ให้ด้วย
ผ่านนะครับผม อ่าได้ได้ได้ ฉีฉี
ฉีฉีเองค่ะ
เอ้ย เอ อ
เออถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง let's go ไปเลย
ตายแล้วค่ะ วิ่ง โดดด้วยค่ะ ดิโช โชว์เหนือ โชว์เหนือ อ้าย กลัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ ๆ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  ยังไม่ร่วงค่ะ ยังไม่ร่วง
มาแล้ว
เฮ้ย
โดดโดด
ชีชีมาแล้วชีชี
โดด
โอ้ยโดดเขาโดด
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ด้วยอ่ะ
ใจสั่นเลยนะเนี่ย
เออ
อุ้ย
ไปแล้ว ๆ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 
ทุกคนดูชิลมากเลยอ่ะ
ๆ ๆ ๆ
ชีชีสู้สู้
จะถึงแล้วค่ะ
สู้สู้
จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ว้ายเย้
อ้าเย่ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง
ล่วงไหมล่วงไหมล่วงไหม เอาละ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ร่วง
แม็กครับแม็กจองที่คนต่อไปเลยเหรอไม่ให้ผมก่อนเหรอ
เฮ้ย ต้องเป็นคนต่อไปแล้วแหละ ไม่อยากปิดท้าย
น่ะเอาอีกแล้ว
<laughs>
เดจาวูแปลกๆอ่ะโอเคครับอ่ะ Sayu นะฮะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง let's go
มาเลยมาเลย
เดี๋ยว
ชีกับชีชียืนรอเนี่ย
ใช
ตายแ
่
มาแล้วมาแล้วเราเจอ
ล้ว ๆ <chuckles>
Sayu แล้ว <laughs> เราเจอ Sayu แล้ว
เอออยากไปหาพวก
อุ้ย
<chuckles>
ชีชีเราโดดเรียกโดดเรียกเร็ว
เอาละ
อุ๊ย Stamina หมด <chuckles>
วิ่งมาเร็ว โอ๊ย ฉี่ ๆ ว่ะ
โย
ยังไงอะถึงไหมถึงไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอีกนิดเดีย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 วอีก
อุ๊ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
แล้ว
นิดเดียวอีกนิดเดียวมาแล้วถึงแล้วเย่ไม่
เฮ้ย เย้
ไม่ร่วงไม่ร่วง
เออ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่นะครับผม
อ้าวเดี๋ยว ๆ ๆ ๆ
อ้าว
ไม่ได้พวกเรามายืนมายืนให้กำลังใจพี่โต้งเร็ว
อุ้ย
มายืนให้กำลังใจให้พี่โต้งล่วงล่วงล่วงเดี๋ยวเราจะไอ้นี่เดี๋ยวเราจะสั่นเชือกกันนะมา
ทุกคน
อามาช่วยกันสั่นเชือกดี
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะสั่นเชือกกันนะครับ
กว่า
เอ่อทุกคนให้สัญญาเลยฮะ
เออ อ่าห้าสี่สามสองหนึ่งไป
ไปแล้วอ่ะล่วง
ไปเลยอ่ะล่วงเหรอ
ล่วงไม่ไม่มันล่วงตอนที่ว่ายังไม่ถึงยังไม่ตกมันแค่เดินล่วงตรงนี้เอ
อือ อ่าโอเคโอเคโอเค
อไม่นับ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 
นี่เดี๋ยวพี่จะยิงไปตรงนี้นะให้พี่โต้งล่วงอือสั่น
มาแล้ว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 
อือ
เฮ้ยเสียวอ่ะเสียว
อือเอ้ยเจอแล้วกล้องสองเจอพี่โต้งแล้วกล้องสองเจอพี่โต้งแล้ว
โอ้เสียว stamina หมด
สั่นเชือกสั่นเชือก
สั่นอยู่ค่ะ สั่นอยู่ <chuckles>
โอ้ยเสียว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 
เออ
โอ้โอ้
สั่นเชือกสั่นเชือก
มาแล้วถึงแน่นอนถึงแน่นอนถึงแน่นอนอย่างเงี้ย
เออ เออ
โอ้ยกองสั่น
โหยไม่ล่วงอ่ะ
เอ้า <laughs> โอเคได้เนาะถึง
ได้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 มาแค่ถึงตรงนี้ก็ได้แล้วเอ้
อ่า
เย
ยไม่มีใครล่วง้เลยอ่ะเอ้ย
โอ้ย แมตช์แรกครับทุกคนผ่านครับผมไม่มีใครแบบตกไปเลยสักคนฮะเดี๋ยวไปดูแม
อืม
อือหือ
ตช์ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมก็มากันที่แมตช์ที่สองนะครับรอบนี้ครับเราเป็นตัวละครไซส์วัยรุ่นบ้างนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันดีกว่าครับว่ารอบนี้มีใครจะล่วงไหมฮะเออหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยคือแบบผ่านกันทุกคนเลยเนาะป่ะ ก็เรียงลำดับเหมือนเดิมเลยแล้วกันเนาะให้เต้เริ่มก่อนนะครับผมโดยที่เต้รอบนี้เป็นเบนเน็ตนะฮะอ่า
โบเคนเดอะโบเคน
น้องเนสนะครับเป็นเอลอยแล้วก็แม็กนะครับเป็นฮูเต่าแล้วผมเป็นเซียวนั่นเองนะครับผมอ่ะเต้พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
มาสามสองหนึ่งเริ่ม
เออเอ้ยเดี๋ยวนะเราลืมอัด <laughs> ไปแล้วเอ้ยเกือบร่วง
ไม่เห็นเต้อะไม่เห็นเต้อะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นเบนเน็ตแล้ว
มาแล้วโอ้
เอ้ยเอาเอาวะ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 
เบเนตเบเนตเบเนต ใครก็ล่วงได้เบเนตทำล่วงไม่นะเอ้ยสักครั้งหนึ่งเหอะเออนี่แถมด้วยแถมด้วยมาถึงนี่เลยเนี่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 ย
โอ้ยเขารอดอีกแล้วอะอะไรกันครับเนี่ยอ่ะเนทพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
สามสองหนึ่ง let's go
ไปแล้วค่ะ วิ่ง
โอ้ย
โอ้มาแล้ว
เย
ถึงแล้วจ้า
้
โอ้โหเกินไป
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะมาคนต่อไปฮะแม็กครับแม็กพร้อมยังครับ
เฮ้ยคุณแม็กมาเราจะเผาเชือก
ออมยิ่งกว่า ร้อย อีก
เราจะเผาเชือกเราจะเผา
<chuckles>
เชื่อเลยเหรอ
เชือก
อา ๆ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
อยาก
สามสองหนึ่ง let's go
อยากบอกว่า น่องขาของน้องเต๋าจะทำให้ชนะแน่นอน <chuckles>
เอ้ย
เอ้ยยะ
stamina หมดโอ้โห
อื้อฮือ
ถึงแล้วครับไม่ร่วงครับ
ถึงแล้วเย้ <chuckles>
มาถึงคนที่เราต้องการให้ร่วงมากที่สุดแล้ววันนี้
<laughs> เอ้ยทำไมไม่มีใครร่วงเลยวะ <laughs> นี่คาดหวังนะเนี่ยอ๋อไม่อยากไม่อยากไปเลย
อืม
ตักให้พี่โต้งนี่
โอเค
<chuckles>
มา
เผาเลยเผาเชือกเลยทุกคน
สาม สองหนึ่ง let's go ไปอย่าร่วงนะเสียวอืออือ
เผาเผาเผา
อือ อุ้ย
<chuckles>
อุ้ย
เผาเผาเผา
อุ้ย อุ้ย
<chuckles>
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแต่เราก็ไม่อยากให้เซียวร่วงอ่ะ
อุ้ย อุ้ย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 ยิงอะไรกันมาโอ้ stamina หมด stamina หมดเดิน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 ก่อนเดินก่อน
เผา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 
เดิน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 
เผา
โอ้ยเอ้าร่วง
ว้าร่วง
<laughs>
ไม
เย่้มีคนร่วงแล้วหนึ่ง
โอ
มีคนเลือกแล้ว ห้นึ่ง
ยเอาแล้วไงอ่ะไม่นะ TONGKUNG จะแพ้ใน challenge ตัวเองทำไม่ได้นะเว้ย
อา
ไม่โอ้โหธนูจ่อหน้าด้วย โอเคครับทุกคนก็แมตช์ที่สองนะครับมีผมนะครับที่ร่วงนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยเสียไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับผม โอเคครับ และเข้ามาสู่แมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ คือแมตช์ที่สามนั่นเองแล้วรอบนี้ครับกับตัวละครไซส์ผู้ใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ารอบนี้เนี่ยใครจะตกบ้างนะครับผม ซึ่งจากรอบที่แล้วเนี่ยผมตกไปแล้วผมเสียไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย เอาละลุ้นกันฮะรอบนี้จะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ และในรอบนี้ครับผมเป็นลิซ่านะครับ อ่าแม็กนะครับเป็นทางด้านของยูล่านะครับผม แล้วก็เต้ DODOCO Fam ครับเป็นทางด้านของอายาโตะแล้วก็น้องเนสนะครับเป็นทางด้านของเฉินเหอนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ อ่ะโอเคครับ คนแรกนะครับ เช่นเดิมเลยก็คือ DODOCO Fam นะฮะ
ใช
ไปครับ
่
สาม สอง หนึ่งเริ่ม
ไปแล้วโอ้ยโอ้ยทำไมอายาโตะวิ่งขาแบบบานนี้ไม่ไหวแล้วจะล่วงแล้ว
อุ้ยอุ้ยเห็นเอฟเฟกต์ดาบด้วยอ่ะ
เอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แถมให้ด้วยโถเอ้ยแค่นี้เองโอ้ยลูกตาดี
เอ้ย โอเค
เออถึงอ่ะเออ
อุ้ย DODOCO Fam ได้สามแต้มเลยอ่ะเอาละ
ใช่แล้ว
กดดันแล้ว อ่ะคนที่สองนะครับมาแล้วนะครับกับทางด้านของเฉินเหอโดย Nessie Gaming นะครับผมถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง let's go
ไปแล้วค่ะฉันมีฉายากะเรียนไต่ลาวค่ะ
เออ
นี่เรามีระบำงิ้วต้อนรับผู้ชนะอยู่ตรงนี้ด้วย
เออเห็นระบำงิวแล้วค่ะเห็นระบำงิวแล้วค่ะ
เขาล่วงไหมอ่ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไม่ร่วงผิวมากผิวมากส่งก็เป็นหงเหินหงเหินมาถึงแล้วเอาไปเออ
ย่า
นี่จบเลยทางงิ้วสวย
อย่างเท่เลย
อะไรอ่ะทำไมทุกคนแลดูแบบ ไม่มีใครล่วงเลยวะ
ๆ
คนที่สามนะครับแม็กจาก เอ็ม จี Space นะครับผมถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง let's go โหทำไมทุกคนต้องเปิดอันติกัน
สี่ <chuckles>
อ๋อไม่ใช่ สกิล E เอาละฮะ
มาเรามาระบำระบำ
ล่วงล่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีม
ล่วง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
งาน ทีมงาน
ล่วงต้องล่วงสิไม่มีใครล่วงเลยเหรอ
ไอ้ไงนี่ไม่มีใครรู้ว่าเนี่ยเขาเขามีระบำให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
ทีมล็อกก็เนี่ย เฮ้ยนิดเดียว
เอา
<chuckles>
<laughs> ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วระบำไอ้เราต้องกดเออ
เย้ <chuckles>
ไม่ร่วงครับ
เอ่อ ไม่ต้องแข่งแล้วก็ได้นะ <laughs> เหมือนจะรู้แล้วแหละว่าใครแพ้เนี่ย
จบ จบด้วยท่างิ้วสวย
อ่ะไปเอาซะหน่อยแล้วกันทุกคนไหนๆก็ขนาดนี้แล้ว อืม อ่ะโอเคครับทุกคนไป จะลองกระโดดดูบ้างนะว่าจะรอดหรือเปล่า หาเรื่องใส่ตัวจริงๆเราเนี่ยสาม สอง หนึ่ง let's go กระโดดหนึ่งทีนี่เป็นไงเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างอืมมันจะแค่ไหนกันเชียว อืมอื
ๆมาแล้วครับเจ้าของช่องมาแล้วเจ้า
ม อืม
ของ
อืมดึง
มาแล้วเจ้าของช่องมาแล้ว
ดึงโชว์เลยเนี่ย ดึงโชว์เลยเนี่ย อุ้ย stamina หมดอะ stamina หมด stamina หมด
เออ
โอเค
ขยมขยมเออ
เออเออ
เออ เออ
โอ้โห
เออโอ้โหไม่ร่วง
นี่มันอะไร นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เอาบ้างสิ
ทำไมไม่ร่วงอะครับ
อะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอ๊ยไม่อ่ะ
เออ
โอ้ยไม่หนา ไม่หนา ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นเรา โอเคครับทุกคนก็สรุปการแข่งขันนะครับแม่ทั้งสามคนนะครับ ที่เข้ามา collab เนี่ย ชนะหมดเลย มีผมคนเดียวครับ ผมได้แต้มน้อยสุดครับ ผมตกไปรอบนึงนะฮะทำให้ผมแพ้ประจำคลิปนี้ไปนะครับ น่าเสียดายมากๆ ไม่เป็นไร นานๆทีผมจะแพ้บ้างนะ เออ โอเคครับทุกคน วันนี้นะครับ พวกเราทั้งสี่คนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ